หน้าตามึงสะสวยเนี่ย หูตามันแพรวพราวล่อเสือล่อตะเข้เนี่ยมึงยังเด็กละอีพริ้ง
ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยถ้ามีผัวผิดแล้วคงไม่พ้นชีวิตลงต่ำหรอก
ถ้าฉันได้คุณเป็นผัวเนี่ยชีวิตฉันจะเจริญอย่างนั้นเหรออะไรที่มันไม่ชอบฉันก็จะยิ่งทำเอาให้มันอกแตกตายไปเลยคอยดู
เวรกรรมมันจะตามมาเอาคืนเองไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษบ้างหรือไงนางพริ้ง ทำไมไม่ไปเป็นช็อกโกแลตซะเลยล่ะมีผัวจะ10 คนเข้าไปละ
ฉันก็อยากจะมีผัวแค่คนเดียวแล้วก็อยู่กับฉันไปจนวันตาย
แล้วเขารักเองหรือ ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเลยดิ้นรนลงนรกชัดๆ
ความรักของฉันไม่มีใครเขาคิดถึงเลยเหรอพี่ชอย
ว่าจะรู้รักคืออะไร วันนี้คงสายเกินไป ที่เธอจะมารักกัน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV